อะไรนะ ตอนร้อง ยังหรอกพวกเธอยังไม่ได้ไปซ้อมที่บ้านบุญอนันต์กันบ่อยๆปกติเขาร้องอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ตอนร้องทีนี่ เลยนะ คือร้องดีขึ้นไง จากแต่ก่อนนี่คือ เห็นกีตาร์ที่ถืออยู่ในมือนี้ไหมฮะ ดูจากสภาพแล้ว ตัวละ140,000มั้งผมจำไม่ผิด บริจาคเลยเนาะตอนเนาะ เนี่ยถ้าขายบริจาคได้อีกหลายตังค์เลยนะ รู้ไหมนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอซ้อมแป๊บนึงนะทุกคนไม่รีบไปไหนกันใช่ไหม คุณหมอรอแป๊บนึงนะครับ ผมอยู่กับแฟนๆแล้วผมจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เอาหรือพวกเธอรีบ รีบไปก่อนประตูอยู่นู้น เปิดคอร์ดให้ด้วย จำได้ไม่หมด เราก็รู้ว่าพักหลังๆเล่นตลกกันแต่ไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นตลกเจ็บตัวเลย แอบมองสายตาของเธอ อย่าเพิ่งวอร์ม ไม่ค่อยได้จับกีตาร์เลยต้องวอร์มกันก่อน ช่วยบอกตอบฉันให้มั่นใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ เปิด อ้าวเองจะเล่นเหรอไม่เป็นไรพี่เล่นได้เองเปิดคอร์ดมา ลองดูนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อน เราไม่เคยเล่นจริงๆอย่าเพิ่งให้เราจะเล่นให้ดีที่สุดเราขอโทษ ไว้ก่อน
แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ไม่มีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อย ได้ไหม ช่วยมองกับฉันให้มั่นใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจความรู้สึกเปลี่ยนไป ทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใคร แอบเหงา คิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ที่ใจฉัน ทุกทีที่พบกัน เพื่อน ที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใคร แอบเหงา คิดถึงเธอ รู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ
ไม่เป็นไรแล้วเอากลับไปเล่นเหมือนเดิมเถอะ ดูทรงแล้วจะเป็นอย่างนี้ทั้งงานแน่นอนคอยขยับขึ้นขยับลง โอ้มันดูลำบากเนาะ